อ๋อสวัสดีครับอีกพี่น้อง เขาคั่วอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> เมนูน้ำพริกอีกคือเก่าตัวขัวพริกเนาะ ฮะ พี่น้องสุกพอดี สุกพอดีโอ้ยไม่ได้ ครับ มื้อนี้ขัวพริกผสมกันพริก สุกกับพริกดิบ จะมาเฮ็ดน้ำพริก น้ำพริกปลาร้านะครับมาจิ้มกับ นี่ครับ กำลัง หนึ่งอยู่นี่ เปิดเบิ่งก่อนฮ้อนบ่ เออพี่น้อง หน่อไม้เพิ่นต้มมาแล้วละสุกแล้วพี่น้อง ผมเลยมาอุ่นอุ่นหนึ่งใส่กับปลาเนาะ ปลาอยู่ข้างล่างสุกแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปิดแก๊สไปก่อน เราจะไปตำแก้วได้บาน ไปพี่น้องไปมามา ยับมาพี่ยับมาพี่พี่น้องมาหาหมองโหกพี่ เจียวปลาร้าปลาร้าตอนปลาร้าตัวบักใหญ่ บ่สับดอกสิใส่บ่โตนี่ล่ะพี่น้อง ไป เริ่มต้นกันเลย มามามาเริ่มต้นกันเลยพี่น้องโอ้ ยับขึ้นก่อนมันต่ำโพด โอ้ยขาตั้งกล่องก็ได้พี่น้องเอ้ยมัดติดขวด มาที่ขวดน้ำ ขาตั้งกล่องอนาถาพี่น้อง <laughs> เออ นะตาม ยถากรรม ตามมีตามเกิดอ่ะพี่น้องเลยมามา พาดตำน้ำพริกอีกแล้วมื้อนี้ อืม มี ส่วนผสมแนวใดก็ จังติดตามกันครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตำพริกคนเด้อพี่น้องเด้อรับตาไปเด้อ เดี๋ยวจะฟงเข้าตาได้บานนี่
แสดงว่าตอนนั้นเราก็ไม่เอาก็ไม่รู้ก็ไม่เอาเอกสารไปด้วย
อืม
ไอ้เนี่ยทีหลัง อ๋อ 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 โอเคข้างหลังก็มีคนเดียวนั่นแหละ แสดงว่า เขาเขาไม่ ไปไปถ้าไม่มีเอกสารอะไรไปตอนนั้นก็เลยจะมาแจ้งทีหลัง
ฮะพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงก่อนจักหน่อย แต่ว่าก็บ่ได้ตำแห้งหรอกครับเดี๋ยวจะ ยั่วๆจักหน่อยเพราะมันแตกนะ ตำแห้งแล้วสิละเอียดโพด สิบ่ได้จำ
ก็ไปอยู่
แค่จั่วๆจั่วๆไว้ให้มันให้เนื้อมันแตกครับ โอเคพี่น้อง เรียบร้อยเลยบ่ได้มีหยัง หลายมากมายเลยแจ่วปลาร้า
ก่อนก่อนจะเสิร์ฟก่อนจะเสิร์ฟกินเสร็จก็
เนี่ยตักใส่ถ้วยก่อนพี่น้อง โอ้ย
ก็คิดว่า
มาพี่น้อง ใส่แป้งนัวบาด ขาดบ่ได้ตัวนี้ ต้องใส่ คันบ่ใส่บ่แซ่บเลยพี่น้อง อืมคันบ่ บ่หนาวโอ้อนาถาแต่ว่าเคียงก็บ่ใส่ฮะ เอานี่ล่ะง่ายๆ ใส่เบิดนี่ล่ะเนาะ <coughs> ใส่เบิดนี่ล่ะพี่น้องให้มันเปรี้ยวๆ จักสิแซ่บบ่แซ่บดอก คิดว่า คิดว่าซื่อๆพี่น้อง อ๋อมาส่งกันกับนี้เลย ว่าคือแห้งแท้พี่น้อง แห้งเนาะ ปลาร้ากับปลาร้าอีดีไปฮะ แห้งได้ฮะเติมน้ำปลาจักหน่อย ยันบ่มีน้ำจับ <laughs> ฮะเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปจัดปลาเขาก่อนบาน มียังเนี่ยไปไปไปจัดปลาเขาหิวเขาเลย ฮะพี่น้องเรียบร้อยครับ โอ้แก้วกับหนึ่งปลาครับ นี่ไง พิเศษกันหน่อใหม่นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยของฝากจากอุบลพี่น้อง เกี่ยวพี่ริบนะพี่น้องขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไหล ขอบคุณทุกการติดตามครับ กินข้าวกันครับบ้านไปกินข้าวนำกันพี่น้อง ไป เจอกันคลิปหน้าครับ